สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะป.1 ทั้ง 3 ห้องนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะเราเรียนกันเอาไว้นะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ เราเรียนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วคือ ความเป็นมาของชาติไทย และความหมายของชาติไทยนะคะ วันนี้คุณครูปุ๊กก็จะมาสอนนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ สัญลักษณ์ของชาติไทยเด็กรู้ไหมคะว่ามีทั้งหมดอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเลยนะคะ เด็กมาดูเลยค่ะ สัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะหนึ่งธงชาติไทย เด็กๆรู้จักธงชาติไทยไหมคะ มีลักษณะอย่างไรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะลูก และบนผืนธงนะคะ จะมีทั้งหมด 3 สีและ 5 แถบนะคะธงชาติไทยเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าธงไตรรงค์นะคะ สีบนธงชาติไทยแต่ละสีนะคะ จะมีความหมายเช่น สีแดง หมายถึงอะไรคะ สีแดงคือชาติใช่ไหมคะ สีขาวศาสนา และตรงกลางเด็กๆเคยเห็นไหมคะ ลูกเคยสังเกตไหม จะใหญ่ที่สุดเลยอยู่ตรงกลางนะคะ คือสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินคือ อะไรคะ พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ สัญลักษณ์อันที่3อันที่2ค่ะขอโทษที สัญลักษณ์อันที่2นะคะ คือเพลงชาติไทยนะคะ เพลงชาติไทยทำไมเราจึงต้องมีเพลงชาติไทย เพลงชาติไทยนะคะ มีความหมายแสดงถึงว่าชาติไทยเป็นเอกราชนะคะ ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ3สัญลักษณ์อันที่3คือศาสนา ทุกคนนับถือศาสนาอะไรคะ คนไทยทุกคนนับถือศาสนาพุทธนะคะ เป็นศาสนาประจำชาติไทยนะคะ อันที่4นะคะ สัญลักษณ์อันที่4คืออะไร พระมหากษัตริย์ค่ะลูก เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่ไงคะ พระมหากษัตริย์ของไทยนะคะ พระองค์นี้คือรัชกาลที่9ในราชวงศ์จักรีนะคะ พระองค์ท่านเพิ่งเสด็จสวรรคตไปเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมนะคะ แล้วในปัจจุบันนี้เรามีพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งในรัชกาลที่ 10 คือใคร เด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ภาษาไทยและอักษรไทยนะคะ ภาษาไทยและอักษรไทยเป็นภาษาประจำชาติไทยนะคะ แสดงถึงความเป็นชาติไทยนะคะ ต่อมาวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของพระมหากษัตริย์นะคะ ประเทศไทยหรือชาติไทยเรามีการปกครองระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ พระมหากษัตริย์นะคะ พระองค์ท่านเนี่ยทรงยึดนะคะ และปฏิบัติตามยึดมั่นในทศพิธราชธรรมคำว่าทศพิธราชธรรมคือข้อปฏิบัติของในหลวง10ประการด้วยกันนะคะ ต่อมา เด็กๆคะ สิ่งนี้เด็กๆต้องรู้และต้องจำให้ได้คือพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีนะคะ มีทั้งหมด10รัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10คือปัจจุบันนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ภาษาไทยหรืออักษรไทย ภาษาไทยหรืออักษรไทยเป็นภาษาประจำชาติไทยนะคะ เราควรเขียนและพูดภาษาไทยให้ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะ การแสดงความเคารพ นะคะ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ของชาติไทยหนึ่งเรื่องของอะไรธงชาตินะคะ เราคนไทยทุกคนต้องมีธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยจะถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสาในเวลา 8 นาฬิกานะคะ แล้วก็เชิญลงจากยอดเสาเก็บในเวลา 18.00 นาฬิกาเหมือนกันนะคะ เราควรทำอย่างไรคะ ยืนตรงค่ะทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนะคะ ต่อมาศาสนานะคะ เราเป็นชาวพุทธ ศาสนาประจำชาติเราคือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นเราควรนำหลักธรรมคำสอนนะคะ มาปฏิบัตินะคะ มาปฏิบัติในการดำรงชีวิตของเรา หรือในการอะไรคะลูก ปฏิบัติตนของเรานะคะ ต่อมา การทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์คือรูปของในหลวงเนี่ยค่ะ เมื่อเราเห็นที่ไหนเราควรทำไมคะ ยืนตรงนะคะ เราควรยืนตรงเพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ถ้าเป็นผู้ชายเราจะทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์โดยวิธีการโค้งค่ะ โค้งคำนับนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเด็กๆดูนะลูก เราจะโค้งเนี่ยครึ่งตัวของเราคือโค้งลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แต่มือทั้งสองข้างของเราต้องแนบชิดแบบนี้ลูกนะคะ แนบชิดแล้วก็โค้งตัวลงไปนะคะ นี่คือการทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์แบบผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราไม่ได้โค้งเราไม่ได้คำนับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะใช้การถอนสายบัวเด็กๆดูนะคะ การถอนสายบัวของผู้หญิงคือตรงเหมือนกันนะคะ มือจะตรงแนบไว้แบบนี้ ถอนนะคะ ถอยขาข้างใดข้างหนึ่งแล้วแต่เด็กจะถนัดนะคะ ไปไว้ข้างหลังค่ะนะคะ แบบนี้นะคะดูอีกครั้งค่ะนะคะ แบบนี้ค่ะนะคะนี่คือการทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กๆจำได้แล้วนะคะลูกนะคะชาติไทยเป็นชาติเก่าแก่มีความเป็นมาที่ยาวนานและข้อสำคัญ ชาติไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดๆทั้งสิ้นเรามีสัญลักษณ์ประจำชาติของเราอยู่แล้วนะคะธงชาติเพลงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และภาษาไทยอักษรไทยนะคะเด็กๆต้องภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะในชั่วโมงของสัญลักษณ์ของสำคัญของชาติไทยก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆคะเด็กๆมาดูในแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูขอแบบฝึกหัดนะคะขอฝากไว้ในหน้าหนังสือนี้นะคะเด็กๆมาดูในหน้า223นะคะให้นักเรียนตอบคำถามที่ถูกต้องคือหน้า223และ224นะคะลูกนะคะ นักเรียนทำและเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยตามไปนะคะหน้า223และ224นะคะเดี๋ยวครูปุ๊กจะเฉลยตามไปให้ที่หลังนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้นะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ